สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนาย ความรักสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ความรักชาวธาตุไฟคือราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูราศีธาตุไฟความรักคุณประจำเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ประจำตัวเรื่องความรักของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในเดือนมีนาคมไพ่ประจำตัวความรักของคุณ จะมีใครบางคนเดินเข้ามาในชีวิตคุณ จะมีใครบางคนกำลังจะเดินทางมาพบเจอคุณ เขาคนนั้นเป็นคนที่มาจากแดนไกล เป็นคนที่มีเสน่ห์ และเป็นคนที่ยังโสดอยู่นะคะ เขากำลังออกตามหาความรักกำลังตามหาคนที่ใช่อยู่และอีกไม่นานเขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ อีกไม่นานคุณและเขาจะได้เดินทางมาเจอกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันรายละเอียดเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ตัวตนของคนคนนั้นนะคะ ตัวตนของเขาสถานะของเขาในตอนนี้ ได้ไพ่คิงถ้วย ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ได้ไพ่10ไม้เท้า ได้ไพ่5ไม้เท้าแล้วก็ได้ไพ่2ถ้วย ค่อนข้างชัดเจนมาก คุณกับเขากำลังจะได้มาเจอกันนะคะ กำลังจะมีการเดินทางมาพบเจอกันนะในเรื่องของความรักนะคะ ในตอนนี้เวลานี้คนคนนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของบุคลิกภาพนิสัยใจคอเขานะคะ เขาเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่นิ่งในเรื่องงานคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก ในตอนนี้เขากำลังออกเดินทางนะคะ การเดินทางกำลังเกิดขึ้น การเดินทางมาพบเจอคุณนะคะ การโชคชะตากำลังจะนำพาลิขิตให้คุณและเขาได้มาเจอกัน ณ เวลานี้เขากำลังออกเดินทางเพื่อมาพบมาเจอกับคุณนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เมื่อได้เจอกันแล้วเนี่ยคุณและเขาต่างคนจะต่างจะตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะเขาจะรู้สึกถูกใจถูกชะตากับคุณ คุณก็จะรู้สึกถูกชะตากับเขาจะรู้สึกถูกใจในตัวเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างถูกใจกันเป็นคู่แห่งบุพเพสันนิวาสเป็นความรักที่ ดวงชะตานะคะดวงชะตาบุญพาวาสนาส่งให้คุณและเขาได้มาเจอกันค่ะ ไพ่สองถ้วยคือไพ่แห่งเนื้อคู่ด้วยนะคะ ไพ่คิงถ้วยเป็นคนที่จิตใจดีนะคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจนะคะและเป็นคนที่ใจเย็นค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนมีนาคมจะเป็นเช่นไรบ้างสำหรับชาวธาตุไฟ ความสัมพันธ์จะเป็นไปด้วยดีทีเดียวนะคะความสัมพันธ์จะเป็นไปด้วยดีความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเข้ากันได้ดีนะหรือถ้าบางคนที่กำลังดีลกับคนแดนไกลอยู่นะคะ เขากำลังวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณคุณและเขากำลังจะได้เจอกัน คุณและเขากำลังจะได้เจอกันนะคะ บางคู่อาจจะเป็นคู่ที่มีการคบหากันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะแล้วพอในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่ความรักคุณจะเขาเรียกว่าเป็นการเจริญเติบโตที่งดงามนะคะถ้าเป็นต้นไม้ก็คือเป็นช่วงฤดูกาลแห่งต้นรักของคุณกำลังผลิดอกออกผลอย่างสวยงามทีเดียวนะคะให้คุณได้เชยชมให้คุณได้มีความสุขนะคนคนนี้กำลังเดินทางมาพบคุณ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาในเดือนมีนา จะราบรื่นหรือจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม Eight of Cups ไพ่ควีนถ้วยนะควีนถ้วยกับคิงถ้วยนะคะไพ่แห่งเนื้อคู่ด้วย เป็นคู่ที่เจอกันแล้วจะเข้ากันได้ค่อนข้างดีทีเดียว ว้าวได้ไพ่10ถ้วยด้วยนะคะ แน่ชัดมากเลยคุณกับเขานะคะ ความรักของชาวธาตุไฟถ้าคนโสดคุณกำลังจะได้เจอคู่นะคะเนื้อคู่ของคุณกำลังเดินทางเข้ามาพบเจอคุณในช่วงเดือนมีนาคม ถ้าคนที่มีคนคุยอยู่ความสัมพันธ์คุณจะอยู่ในช่วงของเวลาของการพัฒนา นะคะจะมีการคุยวางแผนกันในเรื่องอนาคตการสร้างครอบครัวด้วยกันการแต่งงานกัน ความรักของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูในเดือนมีนาคมความรักของคุณค่อนข้างจะราบรื่นและก็สดใสสวยงามจะเป็นช่วงเดือนที่คุณและเขาต่างคนต่างมีความสุขจะเป็นช่วงเดือนที่คุณและเขานะคะจะได้ใช้เวลาร่วมกันจะมีความสุขด้วยกันและจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันคนโสดคุณกำลังจะเจอคู่กำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเป็นคนที่คุณจะรู้ได้เลยในครั้งแรกที่เจอเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบคุณถูกใจเขาเองเขาก็จะรู้สึกถูกใจคุณด้วยเช่นกันนะคะต่างคนต่างมีความเขาเรียกว่ามีจิตที่ตรงกันนะคะมีใจที่ตรงกัน มีความรู้สึกที่ตรงกัน แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่ต้องพูดเยอะรู้ใจกันเลยนะคะรู้ใจกันแล้วก็ความสัมพันธ์จะเป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็จะมีโอกาสได้ลงตัวได้ลงเอยกันในวันข้างหน้าในอนาคตนะคะอันนี้ก็คือความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคอมเมนต์รับคำทำนายดีๆเข้าสู่ตัวคุณนะคะความรักความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นกับในชีวิตคุณแล้วนะคะชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ